สวัสดีครับนี่ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาทำกุญแจรถ Mitsubishi Mirage นะครับ ดอกกุญแจหายหมดนะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดกดปุ่มสตาร์ทนะครับกุญแจดอกใหม่ยังกดใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการลงทะเบียนกุญแจรีโมทแล้วก็ระบบ immo นะครับ ครับ กุญแจรีโมทนะครับที่อยู่ในมือผมดอกนี้นะครับ ยังไม่ได้ลงทะเบียนระบบ immo นะครับ ยังกดรีโมทใช้งานไม่ได้ ยังสตาร์ทรถไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ตัวนี้นะครับ ลงทะเบียนระบบ Immobilizer ระบบ Smart Key นะครับ ผ่านตัว OBD รถนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากลงทะเบียนระบบ Immobilizer เรียบร้อยแล้วนะครับ ทดสอบรีโมทก่อนนะครับ ล็อกครับ เปิดนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับเหยียบเบรกนะครับ กดปุ่มสตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Mitsubishi Mirage Attrage นะครับทำกุญแจรีโมทหายนะครับ หรือต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ มีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ 0826166655 นะครับ ใช้เวลาทำไม่เกิน 1 ชั่วโมงนะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ ผมได้ทำการรีเซ็ตนะครับ ให้กุญแจดอกเก่าที่หายนะครับนำมากดรีโมทหรือนำมาสตาร์ทรถไม่ได้นะครับ สบายใจได้นะครับ จะใช้ได้เฉพาะกุญแจที่อยู่ในมือผมดอกนี้เท่านั้นนะครับ